ก็จะมารีวิว อธิบายการ์ดเผ่าปลากันต่อเลย เผ่าปลาเนี่ยก็จะมีความสามารถที่เพิ่มขึ้นมาจากเผ่าพืช ค่อนข้างน่าสนใจครับ ใบแรกก็คือ Baby ครับของพัฟฟี่ใบนี้เรารู้จักกันดีอยู่แล้วครับ จะขึ้นมือทุกครั้งที่เริ่มต้นเกม ถ้ากดใช้การ์ดใบนี้ buff ที่พัฟฟี่นะครับ มันจะเป็นการ์ด power คือมันจะติดอยู่ตลอดเวลา จนต้นจบเกมเลย ถ้า Axie ตัวนั้นเนี่ยครับ ไอ้เจ้าพัฟฟี่ที่ buff การ์ด Baby เนี่ย เลือดมากกว่า 66%มันจะตีแรงขึ้น 22 damage ในทุกๆใบ ซึ่งมันจะทำให้ทุกๆฮิตที่ตีออกไปเนี่ยแรงขึ้น 22 damage พัฟฟี่ก็เลยตีแรงครับ ใบต่อไปคือ Sleepless ครับ ใบเนี่ยครับ ตีปุ๊บ มันจะใส่ curse card ที่ชื่อ Dash เข้าไป จะคล้ายๆ Confuse ของพืชก็คือยัดขยะเข้ากองศัตรูแหละ แต่ Dash เนี่ยมีความโกงอยู่ที่ว่า Confuse ของพืชนะครับ พอเราจั่วได้จบ turn มันจะลงถังครับ แต่ Dash เนี่ยมันไม่ลงถัง มันก็จะเวียนกลับเข้ามาเรื่อยๆ แปลว่ายิ่งเรายัด Sleepless ตี Sleepless เนี่ยแล้วยัด Dash เยอะเท่าไหร่ศัตรูก็มีโอกาสจั่วได้การ์ดขยะวนๆครับ ไม่สามารถรีมูฟออกได้ จะต้องใช้การ์ดที่มีความสามารถในการรีมูฟ curse card ออก ต่อไปครับการ์ด Clear การ์ด Clear นี่ก็คือ discard บนมือเรา2ใบครับ แล้วก็จั่วการ์ดเพิ่มขึ้นมา2ใบ ง่ายๆครับ เปลี่ยนการ์ดบนมือ ใช้เสร็จปุ๊บ ก็ใบนี้โดนเอาออกจากเกมไป จีโร่ครับ เกโร่เนี่ยก็คือ ตีปุ๊บศัตรูติด fragile ครับ ก็คือ fragile ความสามารถก็คือศัตรูจะมีเกราะน้อยลง 20%ครับ Telescope ครับ ใบนี้ก็คือ ทำให้เราสามารถเลือกการ์ดปลาใบหนึ่ง มาวางไว้บนสุดของกองเหมือน Blossom ของพืช ต่อไปครับ Little Crab Little Crab เนี่ยของ Puffy ทุกๆครั้งที่เราจั่วได้เราต้องใช้ครับ ถ้าเราไม่ใช้ ใน turn นั้นมันจะถูกรีมูฟออกจากเกมครับ หูนีโม่ครับ จ่าย0 heal 40 heal ตัวไหนก็ได้ ใช้เสร็จปุ๊บโดนออกจากเกม Tiny Fan ครับ จ่าย0ครับ gain 4 damage boost แล้วก็โดนออกจากเกม แล้วก็เพิ่มเลือดด้วยนะ Tiny Fan heal 35 จะสังเกตว่า ปลาเนี่ยมีการ heal ค่อนข้างเยอะ Damage boost ทำอะไรได้ครับ ทุกๆ1 stack damage boost เพิ่ม damage 1ครับ ใบนี้ใช้4 stack ก็คือตีแรงขึ้น 4 โอเคครับ Bubble Maker ปลาเนี่ยครับจะมีความสามารถที่เรียกว่า Bubble เพิ่มขึ้นมา ซึ่งใน patch Alpha เนี่ยเขาเปลี่ยนใหม่ Bubble ทุกๆ1 stack เนี่ยครับ จะทำให้เรา ตีแรงขึ้นนะครับ 2% ของเลือดศัตรูที่เหลืออยู่แปลว่าสมมติปลาตัวที่เรามี stack Bubble บนหัวหนึ่งเนี่ยครับไปตีพืชศัตรูที่เลือด300เราจะตีศัตรูที่เป็นพืชตัวนั้นแรงขึ้น6ก็คือ 2% ของ300ถ้าปลาที่มี bubble บนหัวอยู่ ไปตีศัตรูตัวที่มีเลือดเหลือ100ก็จะตีแรงขึ้น2ครับ Bubble เนี่ย สมมติ2 stack ก็จะกลายเป็น 4%แทน สะสม Bubble ครบ 3 stack จะกลายเป็น Bubble Bomb Bubble Bomb เนี่ย พอเราตีตัวที่มี Bubble Bomb อยู่บนหัวเนี่ยครับ อันนี้เป็น buff นะครับ Bubble นี่เป็น buff พอเรา Bubble Bomb ไปตีเนี่ย มันจะระเบิดออก แล้วทำ damage AOE คือตีโดนทุกตัว 20 damage เอาไว้ใช้เคลียร์พวก summon ได้ครับ พอ Bubble Bomb stack 3ไปตีปุ๊บ มันก็จะหายก็ต้องมาเก็บ stack ใหม่ครับ ต่อไปครับ Inkling ครับ ใบนี้ตีปุ๊บจะ shuffle Junk ก็คือเป็นการ์ดขยะใบหนึ่งเข้าไปในกองศัตรู ซึ่ง Junk เนี่ยก็จะเหมือน Confuse กับ Daze ครับ แต่จะมีความสามารถเพิ่มขึ้นมา Junk เนี่ยถ้าอยู่บนมือ แล้วก็จบ turn ปุ๊บ มันจะทำ damage 15 damage กับ Axie ตัวหลังสุดของศัตรูครับ ก็คือจะดีกว่า Confuse ตรงที่ว่า Confuse เนี่ย แค่ลงมือเฉยๆ แต่ Jinx เนี่ยจะทำ damage 15 damage ด้วย โดน Axie ตัวหลังสุด จะคล้ายๆ burn ของ Hot Blood ครับผม ต่อไปใบนี้กิลตีปุ๊บ Axie ได้1 bubble โดยที่ได้ทุกตัวนะครับ Axie ตัวไหนก็ตามที่มีกิลตีปุ๊บ Axie ทั้ง 3 ตัวในทีมเราได้กิลทั้งหมด แปลว่าถ้าปลา 3 ตัวเราทั้งหมดในทีมมีกิลช่วยกันตี Bubble Bomb จะ stack ได้เร็วมากครับ ต่อไปหูอันนี้ ตีปุ๊บจะ clean 2 clean clean นี่คือล้าง debuff บนหัวตัวเรา เช่นถ้าเราติด debuff อยู่ มันจะลบ debuff ทั้งหมดออก และได้ cleanser อีก2 cleanser คืออะไร cleanser ก็คือเหมือนของลดบัตรพืชครับทำให้เราป้องกันสถานะ debuff หรือสถานะผิดปกติได้อีก2แปลว่าใบเนี่ยครับ ตีปุ๊บ ลบ curse ตัวเองออก2แล้วก็ได้ cleanser ติดอยู่อีก2ด้วยครับ ถือว่าเป็นใบที่ค่อนข้างดีครับ แต่ว่ากิน 2G ก็เยอะอยู่ แรมครับ ถ้าเรามีเลือดมากกว่า 75%มันจะตีเพิ่ม 20 damage เป็น 80 damage ครับคือ 60บวก20 Catfish จะคล้ายๆกับ Zigzag ครับ ก็คือตีเข้าเลือดศัตรูเท่าไหร่ 50%ของ damage ที่เข้าเพิ่มเลือดครับ Leaky Fist ครับ ถ้าเราใช้เป็นใบแรกของ turn นั้น มันจะตีทั้งหมด 90 ครับ แต่ตีปุ๊บเราจะติด fear fear ติดที่ตัวเองนะครับ ตัวเราจะติด fear ตัวเราติด fear มีผลยังไงครับ ถ้าเราติด fear ปุ๊บ แล้วเรายังใช้การ์ด attack อยู่ มันจะยัด Confuse เข้ากองเราเอง คือ Leaky Fist เนี่ย พอเราใช้ใบแรกเราตีแรงครับ แต่แลกมาด้วยข้อเสียที่ว่าตัวของเราเองจะติด debuff fear แล้วถ้าเรายังใช้ตัวนั้นตีต่อเนี่ยครับ เราจะโดนยัดการ์ดขยะ Confuse เข้ากองเรา โอเค ต่อไปปิรันย่าครับ ตี 60 ตีปุ๊บศัตรูติด bleeding 4 turn bleeding คืออะไร bleeding คือ debuff ครับ ตัวที่ติด debuff bleeding เนี่ย ถ้าตัวนั้นเล่นการ์ดไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกราะ การ์ด attack หรือการ์ด secret หรือว่าจะเป็นการ์ด skill การ์ดอะไรก็ตาม ตัวนั้นจะเสียเลือด 15 หน่วยครับ ทุกๆครั้งที่เล่นต่อใบนะครับ เช่นตีปุ๊บศัตรูติด bleed แล้วเขาเล่นการ์ด3ใบเขาก็จะเสียเลือด 45 ครับ เป็นสถานะ bleed เป็นสถานะที่คนใช้ค่อนข้างเยอะ ใบนี้ของพัฟฟี่ครับ ถ้าใช้ใบแรกเพิ่มเลือด 15 หน่วยครับ เบบี้โลเนียครับ ตีปุ๊บศัตรูติด weak ทั้งหมด 4 turn weak คืออะไรครับศัตรูตัวที่ติด bleed เนี่ยครับ จะตีเบาลง 20%ครับ แปลว่าเราเอาเบบี้โลเนียไปตีใคร ตัวนั้นจะติด debuff ที่ชื่อว่า weak และเขาจะตีเบาลง 20%ครับ อันนี้ของตัวใหม่ค่อยว่ากัน Clamshell ครับ คล้ายๆ Tiny Fan ครับ ตีปุ๊บ ถ้าตีแล้วทำศัตรูเลือดลด เราจะได้ 4 damage boost ก็คือตีแรงขึ้น 4 หน่วยต่อ1 stack Anemone ก็คือของปลาฮิว ถ้า Anemone จั่วขึ้นมือปุ๊บ ตัวเจ้าของการ์ด Anemone ตัวนั้นเพิ่มเลือดเลยครับ 20 แต่ถ้าไม่ได้จั่วขึ้นไม่ได้เพิ่มเลือดนะครับปลาฮิว patch นี้มันเลยไม่ค่อยเก่ง เพราะว่าถ้าเราไม่ได้จั่ว Anemone ขึ้นมือมันก็ไม่ได้เลือดครับ ตัวนี้ครับออนไลน์ครับ จ่าย 2G Dispel Dispel คืออะไรครับ Remove Buff ครับ เช่นเราไปเจอพืชของศัตรูเนี่ยเป็นสาย buff เลย ติด buff เลือดเยอะๆ ติด buff ของไอ้ตาแตงกวา ติด buff ซากุระ ใช้ใบนี้ตีปุ๊บ มันรีมูฟบัฟออกครับ โดย 1 buff จะ remove 5 stack เช่น เขาติดไอ้ตาแตงกวาที่เป็น healing boost ครับ 9 stack ใช้ใบนี้ปุ๊บ มันจะรีมูฟ5 stack สองรอบ เพราะว่ามันบอกว่ามัน dispel สองครั้ง ก็คือโดนรีมูฟไปเลย10ครับผม โชว์สตาร์ครับ ถ้าศัตรูเหลือเลือดต่ำกว่า 90 เขาตายทันทีครับ สมมติศัตรูเลือด 15 แต่เกราะ 200 โชว์สตาร์ตีปุ๊บยังไงก็ตายครับ เพราะมันนับแค่เลือด ตัวนี้ไม่มีอะไรครับ ก็คือตัวที่ติดการ Hermit เนี่ย ตัวนั้นจะไม่เสียเลือดในตาตานี้ที่โดนโจมตีครับ ก็คือต้องเรียกว่าเหมือนโดนตีแล้วก็ไม่มีผลครับ ต่อไป Blue Moon ครับ ตีปุ๊บจั่วการ์ด Goldfish ครับ ตี 70 ถ้า Goldfish ใบเนี้ยเป็นการ์ดที่เป็นการ์ดโจมตีใบสุดท้ายบนมือเรา เราตีแล้วจะได้จั่วการ์ด มันจะค่อนข้างแย่กว่า Blue Moon ครับ คือ Blue Moon เนี่ย ตียังไงก็ได้จั่ว Goldfish จะเงื่อนไขเยอะกว่า แต่ Goldfish ก็ตีแรงกว่า Blue Moon 10 แต่ Blue Moon ผมว่าเสถียรและดีกว่าครับ อ่ะผมมาเสริมเรื่อง Blue Moon นิดนึง limit เนี่ยแปลว่าใช้ได้แค่ใบเดียวใน turn นั้น แปลว่าถ้าปลาสามตัวเรามี Blue Moon หมด มี Blue Moon ทั้งหมดเราเอา Blue Moon ใบแรกตี Blue Moon ใบที่เหลือบนมือจะใช้ไม่ได้นะครับ มันใช้ได้แค่ใบเดียว ต่อไปสปอง ใส่เกราะ 70 ครับ ถ้ามีตัวตีมา ตัวที่ติดเกราะสปองจะได้ 5 damage boost ต่อไป Anemone ก็เหมือนอีกส่วนหัวที่อธิบายไปแล้วครับ ต่อไปครับ Perch ตีจ่าย 2 ครับ ตี 4 ฮิตแปลว่าจะตีทั้งหมดนี่คือ 120 damage ครับ4คูณ30 และเลือกไปล้วงตีตัวที่เลือดน้อยที่สุด ต่อไปการ์ดอันนี้ครับพัฟโกงที่สุดที่ทุกคนกล่าวขวัญถึงแล้วทำให้พัฟฟี่โกง ใบนี้ retain ก็คือจะอยู่บนมือตลอด เราไม่ใช้ก็ค้างอยู่บนมือครับ เลือกตาใช้ได้ deal X หมายถึงว่าถ้า turn นั้นเรามี 3G มันก็ตี 3 รอบครับ ถ้าเราใช้นิโม gain เป็น 4 5G มันก็ตี 5 รอบครับ แล้วแต่ว่าตีสุ่มนะครับ แต่ถ้าศัตรูเนี่ย เช่นเขาใช้แคคตัส taunt ไปพัฟฟี่ก็จะตีอัดเขาเลยเต็มๆ3ถึง5ฮิตก็คือตายเลยแน่นอน ถ้าโดนขนาดนั้น 4-5 ฮิตเนี่ย ก้อยครับ จ่าย 2G ตี 105 และตีแรงขึ้น 15 bonus damage ตาม teammate เราก็คือตามปลาในทีมเรา แต่ไม่นับตัวเราเองนะครับ เช่นเรามีปลา 3 ตัวก็จะตีแรงขึ้น 30 อันนี้คือแต่ว่าถ้าปลาตายไปปุ๊บ ตัวหนึ่งก็จะตีแรงขึ้นเหลือ 15 มันไม่นับตัวมันเองครับ แล้วไม่นับรวม summon ด้วยแปลว่าในอนาคตอาจจะมี summon ที่เป็นเผ่าปลาครับ ตอนนี้ยังไม่มี แต่ไม่นับรวม summon นะนีโม่ครับ gain 1 จี้จ่าย0 heal 15 ด้วย ก็คือจ่าย0เพิ่มเลือด15 แล้วได้ gain 1 จี้ แต่ข้อเสียมันคือ unstable unstable นี่คือมันใช้นีโม่ปุ๊บ มันจะยัดการ์ด curse card confuse เข้ากองเราครับ จะสังเกตว่าปลาเนี่ยจะมียัด curse card ศัตรูแล้วก็มี buff ที่เพิ่ม damage ตัวเอง แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีการยัด curse card เข้าการ์ดตัวเองด้วย ปลานี่จะเหมาะเน้นเล่นเกมไวครับ ต่อไปครับ อันนี้ Tadpole shuffle one junk ก็คือยัด curse card ครับ เหมือนที่ผมได้อธิบายไปแล้วด้านบน ก็คือจะมียัด curse card ที่เป็น junk เข้าไป จะเหมือนกับใบ เหมือนกับใบนี้ครับ เหมือน Inkling ครับความว่าเหมือนกันเป๊ะเลย ต่อไปครับแลนชู จ่าย2ตีทุกตัว 40 damage ครับ แล้วก็ติด weak ทุกตัว ที่มันตีโดน ก็คือตีทุกตัว หางนาวก้าครับ ถ้าตีใบแรกครับ เราจะได้ apply stealth ครับ เหมือนของพืชที่เคยอธิบายไปแล้ว ชิมครับ ล้วงไปตีตัวไหนก็ได้ แต่ต้องใช้ใบแรกของเกมนะครับ ชิมถ้าเราใช้ใบแรก เราจะล้วงไปตีตัวไหนก็ได้ แล้วไปติด taunt ตัวนั้น แปลว่าสมมุติว่าเราอยากจะล้วงไปตีตัวหลังสุดเขา เราก็เปิดด้วยชิมครับ มันจะไปติด taunt ตัวนั้น แล้วการ์ดอีก2ใบที่เหลือของเรา ก็จะไปตีตัวที่ชิมมันไปล็อกเป้าไว้ แต่ข้อเสียของชิมคือตัวที่ใช้ชิม ก็จะติดสถานะ taunt เช่นเดียวกัน นี่คร่าวๆของการ์ดปลานะครับ เดี๋ยวมาไว้ทำเพิ่มอีก สวัสดีครับ